Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel นะคะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวโบราณสำนักศิลป์ นาลาที่ประจันตคามนะคะ นี่น่ากินมากทุกคน อันนี้ก็เส้นใหญ่หมูป้าเอ๊กินอะไร
เหลืองน้ำ มีเหลืองน้ำไอ้เกี๊ยวเกี๊ยว
อะไรนะ บะหมี่เหลืองเกี๊ยวนะคะ
มันมีเกี๊ยว
ก็กินนี่นะคะร้าน <coughs> หนูรีวิวร้านลงช่องนะ อันนี้แม่ค้าคนสวย นี่ ขนมแล้วคะ แล้วก็มีขนม มีขนมหวานนะ เมื่อกี้เรากินเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เรากิน แตงไทยกับลอนตาลนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ เมนูวันนี้ นี่ขนาดของโปรดนะเฉาก๊วยกับลูกชิดยังไม่กินเลยนะ กินอันนี้ก่อน <laughs> ทับทิมกรอบด้วยนะคะ ตรงนี้นะทับทิมกรอบ แตงไทย แล้วก็ ลอนตาลเชื่อมเฉาก๊วย ลูกจาก แล้วก็ เผือกเชื่อมนะคะ อืม นี่นะคะ บริเวณร้าน น่ากินมากนะทุกคนสะอาดมาก นี่ อยากมามาก อยากมามาก นี่นะคะ นี่นะทุกคน หม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือดผุดๆอย่างนี้เลยนะคะ ความอร่อยอยู่ในนี้นะคะ อืม น่ากินมาก ทุกคนดูนะคะ ใครว่างๆก็แวะมาชิมมากันนะคะ ที่อยู่ที่ไหนนะ อยู่ข้างอำเภอประจันตคามนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว เราหิวแล้ว เราขออนุญาตกินก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง นี่ขนมหวานเรากินหมดแล้ว อันนี้ของปาเอปาเอน่ากินมาก แสงมุมเอสวย
นั่งแบบนี้มา
ไม่เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายถ่ายปาเอก็ได้ ปาเอกินอะไรนะ
มันมีเกี๊ยว
โอ้โหบะหมี่เกี๊ยว น่ากินมาก นี่นะคะ เดี๋ยวขอกินก่อน อืม อร่อยมากทุกคน นี่นะคะ อืม นี่ตักเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
สะอาดสะอ้าน
อืม อืมนะทุกคนก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่นุ่มมากตอนที่ตอนที่เราเป็นโควิดเนาะ
นุ่ม
พี่พี่นกก็เอาไปไปไปให้นะ
เอาไปให้
ไปแขวนไปให้ที่หน้าหน้ารั้วนะคะ ทุกคน อร่อยมาก งานเยอะไม่มีโอกาสได้มากินเลยวันนี้ หาวันว่างนะคะ วันอาทิตย์ ได้กินแล้ว เดี๋ยวเอาลงคลิปพรุ่งนี้เลยนะทุกคน อืม อร่อยมาก เป็นไงปลาเออร่อยไหม
อร่อยครับ
อืมอร่อยมาก เดี๋ยวดูปลาเอ๊กิน ปลาเอ๊กินให้มันแบบดูอร่อยอร่อย มันก็อร่อยอยู่แล้วล่ะลองลองทำท่าให้มันอร่อยอร่อย <laughs> ทำท่าแบบตักชิ้นใหญ่ๆอ่ะ เวลาเน่งมัน present อ่ะมันตักแบบว่า เอ้ย กินแบบไอ้เน่งมันกินมันมันกินไม่เรียบร้อยขนาดนี้นะ
อ๋อ
เออ ต้องกินอย่างนั้น เออ เออ ต้องกินอย่างนั้น ใช่ เราจะ present ก๋วยเตี๋ยวเราต้องกินแบบอร่อยมาก เออ ตักงั้นอะแล้วคำขนาดนั้นเลย โอ้ เป็นยังไงครับป้าเอ๊ทำกินอร่อยมาก โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนจริง ๆ แล้วล่ะ เพราะว่าเราเห็นป้าเอ๊กินแล้วเราไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง ทุกคนกินข้าวหมดแล้ว กินหมดแล้วป้าเอ๊ป้าเอ๊กินอะไรอ่ะ ไส้เหลือเปล่า
หมู เนี่ย อ่ะ
ไหนไหน ไหนขอดูสิ ขอขออันนี้หน่อยเดียว ตับนี่ไม่ใช่ไส้อะขอขอกินอันนี้คำหนึ่งแต่ว่าไม่มีฟันกินแล้วนะทุกคน
นี่นี่
มีการแย่งมีการแย่งถ้วยโน้น อิ่มอยู่อิ่มเยอะได้เยอะมากและอิ่มมากนะทุกคน แต่ถ้ากินอีกถ้วยกลัวกินไม่หมด
อยากกินด้วยอ่ะ
หืม
อยากกินนะ
อืม อืม อืมน้ำเกือบไม่เหลือทุกคนอร่อยมากอืม บรรยากาศบริเวณร้านน่ารักมากนะคะ อืม โอเค ฝากก๋วยเตี๋ยวโบราณสำนักศิลป์นาราด้วยนะคะ
อ่า
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่